ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เอาละสาวๆพร้อมหรือยังครับสำหรับการ cast หาตัวนักแสดงเป็นนางเอก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ดีดีมากสำหรับหนังเรื่องใหม่ที่ผมกำลังจะสร้างเนี่ยผมต้องการนางเอกเพียงหนึ่งคนเท่านั้นซึ่งผมจะคัดเลือกจากการที่ใครสามารถแสดงได้สมบทบาทที่สุดจากการ cast ครั้งนี้นะ
มีลูกมีผัวแล้วสมัครได้ไหมคะ
ได้ครับได้เราไม่จำกัด เป็นเพศผสมได้ไหมคะ เพศผสมคืออะไรเหรอเคยได้ยินแต่ว่าพันธุ์ผสม
ไอ้โป๊กโป๊กมันถามว่าเป็นกระเทยน่ะได้ไหม
พี่จ๋าพูดจาไม่ให้เกียรติหนูเลยอะเรียกใหม่
เอาไม่เรียกกระเทยจะเรียกว่าอะไร
มันต้องมีคำปิดด้วยพี่
อ๋อคำปิดกระเทยก็เป็นกระเทย
คำปิดดาวไหนวะนั่นก็กระเทยก็ตุ๊ดไงแต่เรียกให้มันสุภาพว่าตุ๊ดซี่
คำปิดแบบเสียงสูงนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะเราจะเน้นหนักด้วยเสียงสูงโดยที่เป็นสระอีเหมือนอย่างชื่อหนูนะจริงๆแล้วหนูชื่อโป่งอย่างเดียว
ใครตั้งให้วะเนี่ย
ก็พ่อแม่หนูดิเมื่อก่อนหนูชื่อเด็กชายโปกศักดิ์ เหมือนพ่อแม่ไม่รักนะ
โอ้โหนี่ฉันเพิ่งรู้นะพี่ชายชื่อจอศักดิ์น้องชายชื่อโปกศักดิ์
เพราะว่าสมัยนั้นหนูหัวโปกมากพอหนูจะให้เพื่อนๆเรียกว่าโปกปี้ก็ไม่มีใครเรียกเรียกแต่โปกโปก
โปกปี้
ฟังแล้วสะเทือนใจจริงๆโป๊กโป๊กเนี่ยดีแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับกะทิก็ cast ได้ กระเทยเว้ยไม่ใช่กะทิ อ้าวก็คุณบอกให้ลงท้ายด้วยสระอี เออช่างมาเถอะเอาเป็นว่าตุ๊ซี่สมัครได้ใช่ไหม ได้ครับได้ไม่มีปัญหาแล้วสองคนสุดท้ายเรามีคำถามอะไรไหม
ค่ะดาวเรืองมีคำถาม สมมติว่าได้นางเอกไปคนหนึ่งแล้ว แล้วคนที่เหลือล่ะคะ
คนที่เหลือเอาไปประหารชีวิต จะบ้าเหรอไม่ใช่เราก็มีบทอื่นให้พวกคุณอยู่ก็จะได้เป็นตัวประกอบครับเพราะว่านักแสดงเรามีน้อย อุ๊ยตายตัวกระปอบ
ประกอบ
หมายความว่าทุกคนก็จะมีบทของตัวเองใช่ไหมคะ
ถั่วต้ม
หนังเรื่องอะไรเนี่ยยังไม่ได้ถามเลย
ผีปอบปะทะกอดซิลล่า
เฮ้ยงั้นนางเอกคือผีปอบเหรอ
นางเอกคือกอดซิลล่า ล้อเล่นครับล้อเล่นเรื่องนั้นเป็นเซอร์ไพรส์ ยังไงก็ได้ค่ะขอแค่ได้ออกทีวี
วิ่งไปให้รถเหยียบก็ได้ออกทีวีนะ
จะบ้าเหรอเอาแบบสภาพสวยงามสิ
เอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟ
เอาละครับอย่ากัดกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะขอให้แต่ละคนเนี่ยแสดง action ต่างๆนะ
ว้านาทีระทึกใจลูกจ๋าผัวจ๋าแม่จะต้องทำให้ได้
เดี๋ยวเริ่มที่คนแรกก่อนละครับคุณจ๋าศักดิ์ใช่ไหม
สมศรีค่ะฉันชื่อสมศรีแต่เรียกชื่อเล่นก็พอจ๋า
ครับผมคุณสมศรี
กูบอกให้เรียกชื่อเล่น
พี่จ๋าใจเย็นๆเดี๋ยวตกรอบ
โอค่ะค่ะฉันเป็นนางเอกค่ะ
ยัง โอ้โหดาวเรืองไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอก็จะมา cast บทนางเอกเหมือนกัน
ครูโย่งบอกให้มาลองดูค่ะ
พี่โยงนะพี่โยงส่งคู่แข่งตัวฉกาจมาซะได้
ดาวเรืองก็แค่มาลองดูเฉยๆได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
นี่มันคำพูดนางเอกชัด
เชอะยายดาวเรือง ครูโย่งส่งมาเหรอ ครูโย่งเขาก็แค่อยากผลักไสเธอไปไกลๆเท่านั้นแหละ อันนี้คือคิดในใจหรือว่าบอกดาวเรืองคะ ฉันคิดในใจ
ๆคิดดังแบบนี้ถีบกันเลยดีกว่า
แต่คอยดูแล้วกันเรื่องการแคสบทเนี่ยไม่มีใครเกินฉันหรอกเพราะว่าฉันแสดงเก่ง
มันน่าภูมิใจตรงไหนแหม่เงียบนิดเดียวกัดกันซะแล้วพันนี้มันดุจริงๆเขายังไม่ได้พูด
อุ้ยมันว่าฉันเป็นหมา ฉันคิดเองได้ มันบอกว่าฉันเป็นหมาขี้เรื้อนข้างปากซอย
ครับผม
นั่นไงได้ยินไหม
เขาบอกแค่ว่าครับผม เดี๋ยวบทบาทแรกที่ผมจะให้ลองทำกันนี่จะเป็นบทที่ยากหน่อยนะก็คือคุณต้องร้องไห้
อย่า
โอ้โหร้องได้ทันทีเลยเหรอพี่จ๋าสุดยอด นี่มันดาราเจ้าบทบาททำได้ไงอะพี่จ๋า
บังเอิญนึกถึงเรื่องสะเทือนใจเมื่อคืนได้พอดีไอ้กล้ามมันแอบกินทุเรียนฉันฉันก็เลยกระทืบมันหนักมือไปหน่อยส่งมันเข้าโรงพยาบาลไป
อ๋อพี่เสียใจที่ลงไม้ลงมือกับพี่กล้ามใช่ไหม
เปล่าเสียใจที่ทุเรียนหมด
นี่มันสุดยอดมากครับแต่ว่าเสียใจเรื่องทุเรียนนี้มันไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะเอาแบบว่าเสียใจเรื่องอื่นที่สมเป็นนางเอกหน่อยสิ
อย่างเช่นเรื่องอะไร
เอาเป็นแบบว่าเรื่องพ่อตาย
พ่อมึงสิตาย
โทษทีโทษทีงั้นเอาเป็นเรื่องผัวตาย
อ่ะผัวตายตอนนี้ฉันกำลังเสียใจอยู่
เสียใจแล้วเหรอ
เสียใจแล้ว
ฮะเสียใจได้เท่านี้เหรออ่ะงั้นทุเรียนหาย
<laughs>
ความสำคัญมันต่างกันจริงๆงั้นเดี๋ยวคนต่อไปดีกว่าครับคุณปกโป๊กค่ะของหนูบทอะไรบทเดียวกันครับเสียใจที่ผัวตาย ผัวตาย <laughs> พี่โกรนพี่โกรนสุดที่รัก
ไอ้โกรนเป็นผัวแกแล้วเหรอ
ผัวได้จินตนาการ พี่โกรนไม่น่าเลยสภาพน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก
นี่แกถึงขั้นจินตนาการศพมันออกเลยเหรอ
หนูอินค่ะหนูอินเพราะว่าหนูเป็นนางเอก <laughs> พี่โกรนหนูจะรักพี่โกรนตลอดไปจนกว่าจะเจอคนที่ดีกว่า
เจอคนดีกว่าก็ลืมเลยเหรอ
เป็นไงพอหรือยังน้ำในตัวหนูยิ่งมีน้อยๆอยู่สุดยอดสมบทบาทพอได้แล้วครับพอพอขยะแขยงเอ้าหมายความว่าไง
โปโป๊เก่งมากเลย ชิก็ไม่เท่าไรหรอกเดี๋ยวฉันจะร้องให้หนักกว่านี้อีก
อ่าทีนี้คนต่อไปครับคุณดาวเรืองดาวเรืองตาเธอแล้วสู้ๆนะ
ตาเรียงสู้สู้
ค่ะดาวเรืองจะทำให้เต็มที่บทของดาวเรืองก็เหมือนกันเหรอคะ
ใช่แล้วครับผัวตาย
เอ๊ะแต่ว่าดาวเรืองยังไม่เคยมีสามี
ก็พี่โย่งไง
ครูโย่งนั่นสามีฉัน
เอ้ายายคนนี้นี่
คือว่าดาวเรืองกับครูโย่งยังเป็นแค่แฟนกัน
งั้นก็จินตนาการว่าครูโย่งตุย
ครูโย่ง ครูโย่งนั่นครูโย่งใช่ไหม
ตรงไหนครับ
เขาแค่จินตนาการไอ้ผู้กำกับ
โธ่ครูโย่งครูโย่งไม่น่าเลย เสร็จแล้วค่ะ
เสียใจแค่นั้นเองเหรอ
นึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ซะอีก
คือดาวเรืองหลอกตัวเองไม่เก่งค่ะ
อ่ะนี่เธอจะบอกว่าฉันหลอกตัวเองเก่งเหรอ
ก็พอจะนึกภาพว่าครูโย่งตายก็จะเห็นแต่รอยยิ้มของครูโย่งยากจังเลยทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อก็พอเข้าใจครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะทีนี้บทต่อไป
ฉันยังไม่ได้แคส
เอาลืมเลยโทษทีครับนึกว่าตู้ไปรษณีย์
เดี๋ยวต่อไปฉันจะไม่ใส่สีแดงแล้ว เอาล่ะบทเดียวกันใช่ไหมผัวตาย
ถั่วต้มเริ่มเลย action
ครูโย่งทำไมครูโย่งทำกับที่รักแบบนี้ทำไมครูโย่งถึงคิดสั้นแบบนี้ที่รักทำผิดอะไรอืมที่รักจะบวชชีอุทิศส่วนกุศลให้ครูโย่ง
โอ้โหโคตรสุด
ทำใจไม่ได้
ว้าสุดยอดอย่างกับไส้เดือนโดนแดด
เป็นไงบ้างคะผู้กำกับ
ฉันว่ามันสมจริงจนเวอร์ไปเลยนะเนี่ย
ก็คนมันเสียใจไง
พอแล้วครับพอลุกขึ้นลุกขึ้น
ฮิฮิได้เป็นนางเอกแน่ๆเวอร์จนล้นเลยนะ
นักแสดงตัวจริง แต่ละคนก็ถือว่าใช้ได้ในแบบของตัวเองครับงั้นเดี๋ยวขออีกบทหนึ่ง
อ้าวยังไม่ตัดสินอีกเหรอ
แค่บทเดียวมันตัดสินอะไรไม่ได้คราวนี้เป็นบทที่ขัดแย้งหน่อย เฮ้ยดาวเรืองเขาไม่ได้ตัดสินในครั้งเดียวเธอยังมีโอกาสนะ
ไม่รู้เหมือนกันกลัวจะเป็นบทที่ต้องใช้จินตนาการเยอะอีก
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
เอาล่ะบทต่อไปอ้าวคนสุดท้ายเขาหายไปไหนครับ
มันยังนอนอยู่เลยนะ
ท่านี้กำลังสบายค่ะ
บททดสอบต่อไปคือผมจะให้พวกคุณจินตนาการว่ามีผู้ชายมาบอกรักคุณ
ว้าวมีผู้ชายมาบอกรัก
ใช่ครับก็แสดงท่าทีหลังจากที่โดนบอกรักเริ่มจากคุณสมศรีก่อนเลย
ก็บอกให้เรียกชื่อเล่น
โหงี้พี่จ๋าก็ได้เปรียบสิพี่จ๋ามีประสบการณ์จริง
พอทีปกปกฉันไม่เคยโดนไอ้กล้ามบอกรักเลย
อ้าวจริงดิแล้วแต่งงานมีลูกกันได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันพอจำความได้ก็มีลูกแล้วสงสัยมันเล่นของ
มีงี้ด้วยแต่ว่าการแสดงบทแบบนี้บางทีการจินตนาการอย่างเดียวอาจจะไม่พอผมมีผู้ช่วยมาครับ
อ้าวก็ดีดิจะได้ง่ายขึ้น
ใครล่ะผู้ช่วยนั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู <coughs> ควายธนูติดคอ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักวันนี้ผมมาเป็นผู้ช่วยของไอ้ผู้กำกับ
ครูโย่ง
ฮะไอ้โยงนี่เอง
แน่พี่โยงโดดงานมารับจ็อบเหรอคะกูโดนบังคับเอาให้ระวังตัวเงินตัวทองกำลังคลานมา
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองค่ะนี่ที่รักเอง
โหถึงว่าคุณคุณนี่รับบทเป็นตัวเงินตัวทองอยู่เหรอไหนลองแลบลิ้นกินไก่สิ
รับบทเป็นนางเอกอยู่ค่ะกำลังแคสบทเสียใจที่ครูโย่งตาย
มีบทที่กูต้องตายด้วยเหรอหมายความว่าไงแค่บอกว่าบทผัวตายเขาจินตนาการถึงคุณเองเอาล่ะเป็นงานนี้เองเอ๊ะทำไมต้องนึกถึงเราอ่ะคุณโยงเดี๋ยวเราจะแคสบทต่อไปแล้วคุณโยงช่วยบอกรักทีละคนที
เฮ้ยแย่แล้ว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 ครูโย่งจะต้องมาบอกรักเราเหรอเนี่ยมันเป็นแค่การแสดงมันเป็นแค่การแสดง
ดาวเรืองอย่าตื่นตระหนกเขาแค่ทำตามหน้าที่ค่ะ
โชคดีจังที่ได้มาแคสบทวันนี้
มีคนสมใจแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเริ่มจากคุณสมศรีก่อนเลยอ่ะคุณโย่งเชิญ กูรักมึง
เดี๋ยวป้าถีบไปนู่นไอโยงเข้ามาใกล้ๆ
เข้าไปก็กลัวดิแค่เริ่มก็ชักจะไม่สวยแล้วคุณโย่งเข้าไปใกล้ๆเขาหน่อยไม่เอาผมยังไม่ได้ทำประกันชีวิตเดี๋ยวผมทำศพให้ทำให้มันเป็นยังไงก็ทำให้มันเป็นศพนั่นแหละอ่ะๆก็ได้วะอย่ากัดนะฉันรักเธอนะ
กูอยู่นี่พูดกับเอเลี่ยนหรือไง
เอาให้มันสมบทบาทหน่อยคุณโย่งทำเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่คุณรักจริงๆ
ดูมันเต็มใจมาก
โอ้ยปวดหัวขออนุญาตกลับบ้าน
เร็วๆไอ้โยงฉันเตรียมใจแล้ว
กรรมของกูแท้ๆน่าจะดูก่อนว่าใครมาสมัครมั่ง
ไอ้โยงทำอะไรวะ
เอาก็แบบในหนังฝรั่งไงปกติเขาจะจับมือผู้หญิงมาดมก่อนเขาจูบที่หลังมือครับไม่ใช่ดมเอาล่ะไม่รู้พอถึงฉากนั้นที่ไรเอามือปิดตาตลอดคุณสมศรี
เดี๋ยวชื่อเต็มกูอีกคนละ
ผมแอบชอบคุณมานานแล้ว
นานขนาดไหน
ตั้งแต่หลังออกพรรษา
ชอบฉันเพราะอะไรเหรอ
เพราะคุณแงะเปลือกทุเรียนเก่ง
อุ๊ยตายแล้ว
ใครตายครับ
อย่ารู้เลย
คือว่าผมมีอะไรจะบอก
อะไรเหรอคะไก่
ไก่นั้นพ่อกู
มันจะโรแมนติกหรือยังเนี่ย
คุณสมศรีครับ คือว่าผมรักคุณ
ว้าว
จะว้าวทำไมทำท่าทางเขินอายดิ
โอ๊ยตายแล้วโดนผู้ชายบอกรักเขินอายหน้าแดงทำตัวไม่ถูก
สตอ
เอาไอ้นี่นี่
โอ้ยไม่ได้หรอกผู้กำกับผู้หญิงคนนี้อยากกล้านเกินไป
โย่งฉันก็เขินอายในแบบของฉันไง
สงสารในกล้านจริงๆ
ได้ไหมคะผู้กำกับ
ก็ได้อยู่ครับได้อ่ะคุณโยกไปคนต่อไป
เฮ้ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจันไรวิชัยจันเย
เดี๋ยวป้าถีบไปโน่น
อ่ะคนต่อไปมึงเหรอโปกโปกดูเองค่ะพี่โยงเอาให้เต็มที่เลยนะกูเต็มที่กับมึงเสมอไม่ต้องห่วง เอาละนะเดี๋ยวจะเริ่มยังไงดีกับมึงเนี่ยหนูก็รักพี่ค่ะกูยังไม่ได้ถาม ปกโปกเฮ้ย จะหลบทำไมวะก็พี่จะจับปิกาจูหนูกูจะจับมือมึงเอาเหรอโอ้ตกใจหมดอ่ะเริ่มเลยพี่เฮ้ยปกโปกกูรักมึงว่ะ
คุณโย่งบอกให้มันโรแมนติกหน่อยทำเหมือนกับว่าเป็นคนรักจริงๆมองตาก่อนบอกรัก
เฮ้ยโทษทีโทษทีอยู่ดีๆก็รู้สึกแพ้ท้องหนูเข้าใจค่ะคนที่ตื่นเต้นมากจนเครียดนะก็จะปวดท้องแบบนี้ล่ะอ๋องั้นเองเดี๋ยวกูขอกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่ง <coughs> เอาละนะปกโปกว่าไงคะพี่โยงเราก็คบกันมานานอาเสียวอาเสียวกันเก็บไปคิดคงรำคาญอาเสียวอาเสียวกันก็คนมันเสียวก็คนมันเสียวพี่มีอะไรจะบอกว่าไงคะ พี่รักปกโปกนะ <laughs> นี่มันคืออะไรหนูเขินอยู่ค่ะผู้กำกับช่วยกูด้วย
ว้าวสมบทบาท
นี่มึงแคสบทนางเอกหรือว่าบทผีปอบ
คนที่เขาเขินอายเขาก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละ
เฮ้ยมันใช่เหรอวะ
เออใช่คุณปกโป๊กใช้ได้นะอ่ะทีนี้คนต่อไปเลย
คนต่อไป
ครูโยง
อายะตัวจริงเข้ามาเจอกันไว้ รักเหมือนกันค่ะยังไม่ถึงคิวแก
ครูโย่งที่ครูโย่งให้มาลองดูหรือว่าครูโย่งรู้อยู่แล้วว่าจะมีแคสบทแบบนี้ด้วย
บอกตามตรงว่าผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละว่าผมจะได้มาเป็นผู้ช่วย
อ่ะครับทำความรู้จักกันพอประมาณแล้วเริ่มได้เลยเสียเวลาผม
ไอ้ผู้กำกับสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
อ้าวจริงดิผมไม่รู้เฮ้ยแบบนี้ถือว่าเอาเปรียบคนอื่นนะมามาเดี๋ยวผมบอกรักเอง
อย่ามายุ่งคนอื่นห้ามกูบอกได้คนเดียว
อุ้ยแต่แล้วหวงของ
หวงฝุดๆอ่ะ
เออก็ตามใจแต่ว่าทำให้ดีๆล่ะเพราะว่าของคุณดาวเรืองผมจะหักคะแนนลงครึ่งหนึ่งนะเพราะว่าคุณได้เปรียบคนอื่น
ก็พอเข้าใจได้
ดาวเรืองครับ
ค่ะครูโย่ง
ขอมือหน่อย เออคือว่า ใคร โทษทีค่ะพี่โยงหนูเกรงแทนหนูเลยตัวแตกเออหือกลิ่นไม่ธรรมดาแต่ว่าเราจะปล่อยมือดาวเรืองไม่ได้เราต้องแสดงความเข้มแข็งและหนักแน่นเฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราได้กลิ่นดาวเรืองก็ต้องได้กลิ่นเหมือนกันไม่ได้การเราต้องปกป้องดาวเรือง
ครูโยงเป็นอะไรคะ
ไอโยงมันเสียสละตัวเองสูดแก๊สพิษเข้าไปคนเดียวหมดเลย
สุดยอดไหมพี่โยงยังจะมาถามอีกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บๆกูกำลังหน้ามืด <coughs> โอเคสติกลับมาแล้ว
ลูกผู้ชายตัวจริงดมกลิ่นตดคนเดียวหมดเลย
ทุกคนหุบปากเอาล่ะดาวเรืองครับผมมีอะไรจะบอก
คะครูโยง
คือว่าผม
ครูโยง
พี่โยงเป็นอะไรอ่ะ
ฉันว่ามันสลบจากแก๊สพิษแกนั่นแหละไอ้ปกโป๊ก
เอาถ้าเป็นอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ผมจะตัดสินเลยแล้วกันไม่มีผู้ช่วยแล้ว
ฮะตัดสินเลยเหรอแต่ว่ายังเทสไม่ครบทุกคนเลยนะ
มันเป็นเหตุจำเป็น
เฮ้ยฉันยังไม่ได้โดนครูโยงบอกรักเลยไม่ได้โดนแม้แต่จะจับมือด้วยซ้ำ
มันก็เป็นเหตุจำเป็นครับเนื่องจากว่าคุณดาวเรืองกับคุณที่รักนะคะแนนไม่ถึงก็ไม่สามารถเป็นนางเอกได้
ฮ่า อะไรวะ
ก็เหลือเพียงแค่สองคนคุณสมศรีกับคุณปกโป๊กและคนที่ได้คะแนนมากสุดจะได้เป็นนางเอกอีกคนเป็นตัวประกอบนางเอกคนนั้นได้แก่ คุณปกโป๊กได้เป็นนางเอกครับ
ฮะตายแล้วอกอีแปนจะแตกมงลงค่ะวันนี้มงลง
นี่ฉันมีความเป็นนางเอกแพ้ปกโป๊กอีกเหรอเนี่ย
พี่จ๋าหนูไม่ได้ตั้งใจจะเกิดมาสวยและน่ารักกว่าพี่นะมันเป็นความผิดของสวรรค์ที่กำหนดมาเป็นแบบนี้หนูไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆโธ่เอ้ยทำไงดีไม่เคยคิดเลยว่าความสวยมันจะเป็นบาปขนาดนี้อยากขี้เหร่จัง
โอ้โหคิดไปโน่น
เอ่อปกโป๊ยินดีด้วยค่ะ
ขอโทษด้วยนะดาวเรืองที่ฉันสวยเซ็กซี่น่ามองกว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาละครับก็อย่างว่าแหละคุณปกโป๊กเป็นนางเอกคุณจ๋าเป็นตัวประกอบเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายทำฉากแรกกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
วันนี้เลยเหรอ
วันนี้เลยแหละ เอาละท่องบทกันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อ่าก็ใช่
เรียบร้อยแล้วกูท่องบทมาอย่างดี
อ้าวไอโยงแกก็แสดงด้วยเหรอ
เป็นพระเอก
โหได้บทพระเอกด้วยว้ายแกได้เป็นพระเอกคู่ขวัญกับปกโป๊ก
คุณนางเอกพร้อมหรือยังครับ
หนูพร้อมแล้วค่ะทำไมไม่มีบทให้หนูอ่านเลย
คุณก็แค่ต้องแสดงให้เป็นธรรมชาติเป็นแบบตัวคุณเองครับ
มึงแน่ใจนะจะให้มันแสดงตามธรรมชาติ
ครับผมต้องการแบบนั้นแหละ
เอาละเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้วเริ่มเลย action
อันนั้นผมต้องเป็นคนพูดเอาละ action นางเอกมองไปบนฟ้าครับ แล้วบรรยายความงามของธรรมชาติ
อ่ะต้นไม้ช่างสดใสงดงามจริงๆเลยเหมือนตัวเรายิ่งนัก
ทำหน้าตกใจเหมือนเห็นอะไรจากท้องฟ้า
ฮะนั่นมันอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำท่าโล่งใจเหมือนกับว่าเข้าใจผิด
ฮะใจหายวาบเลยนึกว่า ยู เอฟ โอ ที่แท้เราเข้าใจผิดไอ้นี่มันเอาบทคนบ้ามาให้กูเปล่าวะเนี่ย
ทีนี้ก็หันหลัง ทำท่าตกใจ
เฮ้ย
มีบุคคลปริศนายิงปืนใส่คุณคุณตาย
โอ้ยฉันโดนยิง
ครอก คุณสมศรีกับคุณโย่งเข้าฉาก พูดตามบทที่ซ้อมมาเลยครับ
คุณไมเคิลฉันว่าสถานการณ์นี้มันแปลกๆ
นั่นสินะระยะเวลาการจ่ายค่าไฟของคุณล่าช้า
ฉันว่ามันต้องมีพวก เอฟ บี ไอ เกี่ยวข้องแน่ๆ
รวมยอดค้างชำระทั้งหมดสามเดือนเป็น ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาท
นายพอจะรู้ไหมไมเคิลว่าองค์การของเราน่ะมีใครที่น่าจะเป็น เอฟ บี ไอ แฝงตัวมา
ได้โปรดชำระภายในวันที่สิบเดือนนี้มิฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องยกหม้อไฟของคุณ
ไอโยงแกพูดอะไรของแกวะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย
ก็พูดตามบทไง
นี่มันไม่ใช่บทที่ผมเขียนให้คุณไปอ่านผิดอ่านหรือเปล่า
เออคือว่าหนูเป็นนางเอก ปัง เออนี่กูท่องจำบทมาตั้งนานนะนี่กูเอามาด้วยดูดิเนี่ยเห็นไหมพูดตามบทเป๊ะ
เออชายโย่งพูดตามบทเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยนสักคำเลย
เห็นไหม
โย่งแต่ว่านี่มันบิลค่าไฟ
บิลค่าไฟ
เออบิลค่าไฟ
งั้นแปลว่าที่ผ่านมาเราท่องบิลค่าไฟอยู่เหรอ นี่แยกไม่ออกระหว่างบิลค่าไฟกับบทหนังเหรอ กรุณาติดต่อการไฟฟ้าในเขตของท่านอย่างด่วนที่สุดขออภัยหากชำระแล้ว